สายมูต้องไม่พลาด ไหว้พระขอพรรับสิริมงคลแล้วสามารถท่องเที่ยวช็อปสินค้าอาหารอร่อยได้ในที่เดียว ณ วัดไทรใหญ่จังหวัดนนทบุรี ซึ่งที่นี่เลื่องลือในการมากราบขอพรองค์หลวงพ่อทองคำ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปางมารวิชัยสมัยอู่ทอง ซึ่งอัญเชิญมาจากหัวเมืองทางเหนือ เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก ขอพรเรื่องใดก็มักจะสมหวังทุกประการ พร้อมกันนี้ภายในวัดยังจัดให้มีตลาดน้ำริมคลองพระพิมลจำหน่ายผลิตผลผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่ช่วยสร้างรายได้ให้ชาวบ้านอีกทางหนึ่ง จัดให้มีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
วัดไทรใหญ่เป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมคลองพระพิมลมีอายุนาน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ปีแล้วนะตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบ นะโยมนะเป็นวัดที่ส่งเสริมการสาธารณะส่งเสริมมีตลาดน้ำให้พี่น้องประชาชนเกษตรกรมีรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งผ่านมาทางวัดไทรใหญ่ก็เรียนเชิญแวะมาเยี่ยมเยียนวัดไทรใหญ่มากราบขอพรหลวงพ่อทองคำกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณมาเที่ยวตลาดน้ำวัดไทรใหญ่ด้วยกันก็ขอเจริญพรนะโยมนะ